สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Exit 8 ครับผม สำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยเขาอธิบายเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าเราเดินตกไปแล้วเจออะไรที่มันผิดปกติ ให้เราเนี่ยหันหลังกลับ แต่ถ้าหากว่าทุกอย่างปกติดี ก็ให้เดินหน้าต่อไป เออ นี่คือคอนเซปต์ที่เขาเขียนเอาไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าหน้าที่ของเราเนี่ย น่าจะต้องสำรวจที่นี่ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยผมต้องสำรวจไอ้หมอนี่ก่อนเลยเนี่ยสวัสดีครับลุง เออขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมฮะ เออคุณใช้ยาสีฟันอะไรครับทำไมฟันขาวจัง เออนี่เขาเขาเขายังไม่ได้อ้าปากเลยนะ แต่ผมรู้แล้วว่าเขาฟันขาวนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือคือคือกูเดามั่วนะครับ อะไรของกูเนี่ย <laughs> เอ้ย ตรงนี้อะไรเนี่ยเขาเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับ โทรศัพท์หน้ามืดด้วยเนี่ยเฮ้ยคุณเล่นอะไรอะทำไมโทรศัพท์คุณมืดอะ เอาเป็นว่าตาลุงก็เดินผ่านเราไปนะครับ เราจำไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าเราคงจะต้องจำทั้งหมดเลยนะฮะ ไม่งั้นเนี่ย เราจะไม่รู้ว่ามันมีอะไรผิดปกตินะ คือไอ้เกมแนวนี้ผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะเห็นกันมาบ่อยแล้วนะครับ ตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เพราะว่าผมเห็นมีคนเล่นไปเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีเกมออกมาหลายเกมมากนะครับ ไอ้เกมแบบจับผิดอะไรเงี้ย เยอะจริงๆนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเล่นไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมผมก็ต้องพูดกันตามตรงนะว่าผมก็แอบไปเล่นมาบ้างนะเกมนี้ เอาละเริ่มแรกเลยนะครับ เราจะเดินย้อนกลับมาตรงที่เราเจอไอ้ตาลุงเมื่อกี้นะครับ ที่เราสัมภาษณ์เขา เราจะเริ่มสำรวจตั้งแต่ ตรงนี้เลยนะครับ ไปยันสุดทางเดินนู่นเลย เริ่มจากตรงนี้เลยมีกล้องวงจรหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีไฟตรงนี้นะครับ ไอ้ฝั่งนี้เราจะไม่นับนะ เราจะมานับแค่ตรงนี้พอนะครับ แล้วก็ไฟตรงนี้ใช่ไหมสี่ดวงนะครับสี่หรือห้าวะ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับห้าดวงโอเค เราจะจำไว้ ตรงนี้มีป้ายนะครับ เขียนว่าห้ามสูบบุหรี่อ่าจำไว้นะ แล้วก็ ตรงนี้มีป้ายนะครับ ข้างบนเป็นสีเหลืองนะครับ เขียนว่า Exit 8 นะครับ ให้ตรงไป ส่วนถ้าเราไปมองอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นให้ตรงไปเหมือนกันนะครับ เป็น เอ่อ ชิบหายภาษาอังกฤษกูแม่งไม่กล้าอ่านอะกลัวอ่านผิดอะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นป้ายนะฮะ เหมือนจะเป็นโปสเตอร์โฆษณานะครับ เกี่ยวกับเอ่อโรงพยาบาลหรือเปล่า ร้านหมอฟันเปล่าวะ อ๋อใช่หมอฟันนี่ไง มันก็เป็นรูปฟันอยู่นี่ไง เออ ตรงนี้เป็น อะไรสักอย่างนะครับ ภาษาญี่ปุ่น อ่านไม่ออกนะครับ ตรงนี้มีช่องลมนะครับสองช่องด้วยกัน มีประตูหนึ่งบานตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งบานหนึ่งบานเป็นสามบานนะครับ อยู่ห่างกันประมาณนี้นะครับ ประตูอยู่ระหว่างช่องตรงนี้ ไม่ได้อยู่ตรงกลาง แต่ว่าอยู่มาเอนทางฝั่งช่องลมตรงนี้นะครับ ประตูบานนี้ อ่าจำไว้จำไว้ แล้วก็มีป้ายข้างหลังตรงนี้ป้ายเป็นรูปหมานะครับ น่าจะตัดขนสัตว์ แล้วก็ตรงนี้เป็น อะไรอะ มันคืออะไรวะ งานเลี้ยงปาร์ตี้เหรอ ตรงนี้เป็นตาคนนะครับ ข้างบนเป็นภาพสีข้างล่างเป็นขาวดำแต่ว่าลูกตาตรงนี้มีเหมือนจะมีสีน้ำตาลอยู่นะฮะ เราจะจำไว้ให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็น งานดนตรีเหรอคอนเสิร์ตเงี้ยป่ะ อ่าตรงนี้เป็นผู้หญิงนะครับ มันจะเป็นดีเจหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้มีรูปลูกตานะครับเป็นป้ายสีขาวตัวอักษรมีสีดำสีแดงนะครับ โอเค Security Camera เอ้ยลืมไปอย่างหนึ่งครับตรงนี้เหมือนจะมีช่องนะครับเอาไว้ให้ขึ้นไปบนฝ้าได้นะครับหนึ่งช่อง แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งช่องโอเคสองช่องแล้วนะตรงนี้มีกล้อง ฝั่งนู้นหนึ่งอันนี้สองโอเคกล้องสองช่องนี้สองอ่ะจำไว้นะ แล้วก็ตรงนี้มีตู้เหมือนก็เป็นตู้เอ่อกรณีฉุกเฉินนะครับน่าจะแบบว่า เอ่อตู้แบบป้องกันภัยนะครับข้างในน่าจะมีแบบว่าสายดับเพลิงหรืออะไรเงี้ยอยู่ข้างในนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเปิดไฟเอาไว้นะครับเราต้องจำไว้ทุกอย่างเลยผมจะจำไว้หมดนะฮะ ตรงนี้มีไอ้นี่หนึ่งอันนะครับรวมเป็นสามแล้วนะช่องขึ้นไปบนฝ้า แล้วก็กล้องสามเหมือนกันนะครับโอเคอย่างละสามนะครับไฟตรงนี้เท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คือถ้าจะมาให้ถึงป้ายขาวตรงนี้ต้องมีไฟเจ็ดดวงแต่ถ้าเกิดว่าจะไปให้ถึงป้ายเหลืองตรงนี้นะครับต้องมีไฟทั้งหมดห้าดวงอ่าจำไว้จำไว้ ตรงนี้ก็ป้ายห้ามสูบบุหรี่เหมือนเดิมโอเค มาตรงต่อไปครับ ก็บอกว่าให้เราไปทางซ้ายเอ้ยเดี๋ยวนะ ทางซ้ายหรือทางขวาวะ อ๋อทางซ้ายก็ถูกแล้วนี่นี่ไงซ้ายมืออ่า ฟึบ โอเค ตรงนี้ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ผมเห็นที่คนอื่นเขาเล่นกันเหมือนมันจะมีป้ายอะไรบอกแถวๆนี้ปะ เป็นป้ายชั้นนะครับหรือเป็นป้ายเลขอะไรสักอย่างนะครับ มันจะต้องเป็นเลขศูนย์เลขหนึ่งนะครับคือเราต้องเล่นไปจนกว่าจะถึงเลขแปดนะครับเราถึงจะหาทางออกได้นะครับคือคอนเซปต์เกมนี้เขาบอกว่า เหมือนกับว่าตอนนี้เราติดอยู่ในใต้สถานีรถไฟใต้ดินนะครับ แล้วเราจะต้องหาทางออกออกไปให้ได้นะครับไปที่ทางออกที่แปดนะครับก็คือ Exit แปดนะครับถ้าเราเจอมันเนี่ยเราก็จะออกได้แต่ถ้าเราไม่เจอทางออกที่แปดเนี่ยเราก็ออกจากที่นี่ไม่ได้นะครับอ่า ตรงนี้ผมคิดว่าเราน่าจะเดินผ่านไปได้เลยนะครับทุกอย่างปกติดีนะครับ เราต้องไปเรื่อยๆนะฮะนี่ นี่อ่าโอเคไปต่อ โอเค ก็ยังไม่เจอเลขชั้นนะ อ่าเนี่ยมันยังเป็นเลขแปดอยู่นะท่านผู้ชม แล้วก็ เออผมคิดว่า เดี๋ยวนะเราลองไปต่อดิ ตะลุง ปกติดีนะครับทุกอย่างปกติดีดูดูปกติหมดเลยนะครับคือเขาน่าจะพยายามให้เราจำอยู่นะครับตอนเนี้ย เขาต้องบอกว่าให้เราให้เราเล่นแบบซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับซ้ำๆไปเรื่อยๆแล้วก็ให้เราจำให้ได้นะครับว่า ความปกติที่ว่าเนี่ยมันคือยังไงอ่าเอ้ยนี่ไงมาแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงแล้วท่านผู้ชม ไอ้เมื่อกี้เนี่ยคือไม่มีอะไรนะครับตอนนี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับหลังจากนี้จะเป็นการเริ่มเกมแล้ว โอเคตรงนี้เขามีไกด์นะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ย เจออะไรแปลกๆนะครับให้ถอยหลังกลับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่เจอ ก็ไม่ต้องถอยหลังกลับ โอเคอันนี้ชั้นศูนย์ เลขศูนย์โอเคเราต้องไปให้ถึงเลขแปดนะครับทางออกที่แปดมันไม่ใช่ชั้นเดี๋ยวมันคือทางออกที่ศูนย์อ่าเราต้องไปให้ถึงทางออกที่แปดนะครับ มาเริ่มกันเลย อันนี้น่าจะเห็นของจริงแล้วนะครับ อันนี้คือเราต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะครับ ดูที่ไฟห้าดวงเปล่า โอเค ไฟห้าดวงกล้องเหมือนเดิม no smoking เหมือนเดิม ไอ้ตะลุงก็น่าจะคนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนใช่ไหมลุง ป้ายเป้ยอะไรก็น่าจะเหมือนเดิมหมดนะครับ ตรงนี้ลูกตรงลูกตาไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ตามที่เราสันนิษฐานไว้ก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ตรงนี้มีเจ็ดดวง กล้องก็เหมือนเดิม ช่องเหมือนเดิม no smoking เหมือนเดิม โอเค ไปต่อฮะ มาอ่าเรามาเลขหนึ่งแล้วครับ โอเค งั้นไปต่อเลย เลขหนึ่งแล้วท่านผู้ชม ตรงนี้มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ดูตาลุงก่อนเลย ไอ้ตาลุงเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่แบบว่าเด่นที่สุดแล้ว เราต้องสังเกตตาลุงก่อนนะฮะ ตาลุงน่าจะปกตินะตาลุงเนี่ย งั้นเราดูอย่างอื่นประกอบไปแล้วกัน ระหว่างที่เขาเดินมานะฮะ เราก็เดินสวนไป เขายังคงเหมือนเดิมนะครับ ถือโทรศัพท์และถือกระเป๋านะครับ เดินไปข้างหน้า ไม่มีการยิ้มหรืออะไรนะฮะ โอเค ตรงนี้เป็นไฟอะไรเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ โอ้ ง่ายว่ะ เหมือนเดิมอย่างนี้ก็ easy เลยดิ ป้ายเป้ยอะไรก็เหมือนเดิมหมด โอเค โอ้ กระจอก ไปต่อครับ ผมว่าเหมือนเดิม มับเข้าให้ ทางออกที่สองมาแล้ว โอเค เราใกล้ถึงความจริงแล้ว โอ้โห ง่ายมากท่านผู้ชมเกมนี้ ไม่ยากเลยนะมันเป็นเกมอินดี้นะครับ เล่นง่ายๆ ทุกอย่างก็ดูปกติดีนะฮะ ไอ้ตะลงตะลุงก็ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูหายท่านผู้ชม ประตูตรงนี้หายไป โอเค อันนี้ไม่ปกตินะครับ เราย้อนกลับแล้วกันนะ มีประตูหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราเจอสิ่งปกติ เราเจอสิ่งผิดปกติ เราต้องย้อนกลับนะครับ แต่ว่าผมว่าไอ้ที่ผิดปกติที่สุดคืออะไรรู้ไหม คือตรงที่ผมพูดแล้วลิ้นพันเนี่ย <laughs> อันนี้แหละผิดปกติสุดๆแล้ว โอเค สามละ เราต้องไปถึงแปดนะครับ มาต่อกัน อ่าดูซิ ปกติเปล่า ผมว่าปกติอยู่นะ เรายังไม่เจออะไรผิดปกตินะครับ กล้องเกิ้งอะไรเหมือนเดิม ไฟเหมือนเดิม โอเค ไฟเท่าเดิมนะครับ อ่า no smoking เหมือนเดิม ตะลุงนี่ยังไง ตะลุงนี่ก็ปกติดีนะครับ ประตูประตูกลับมาแล้วนะตรงนี้ โอเค ป้ายเป้ยก็ ไม่น่ามีอะไรนะครับ อืม เดี๋ยวนะ เหมือนเดิมหมดนะครับ ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ปกติทุกอย่างเลยเนี่ย ใช่ปะใช่เนี่ย ปกติหมดเลยครับ ใช่ป่าวะ กูชักลังเลแล้ว ใช่นะครับ ใช่ใช่ใช่ มันปกติ มันปกติ เฮ้ย อ้าว เรียบร้อย <laughs> กูเรียบร้อยแล้ว กูเรียบร้อยแล้วไง เฮ้ย ไอ้บ้า พลาดได้ไงวะ ก็นึกว่าปกติอะหรือเราอาจจะแบบว่าชะล่าใจเกินไป ห้องนี้เนี่ยเอ่อน่าจะปกตินะครับไอ้ตะลุงก็เหมือนเดิมเนี่ยยืนไปเนี่ยมันเดินถือโทรศัพท์ไปเนี่ยมันปกติปกติปะวะมันก็ไม่มีไม่ไม่น่า ไม่น่ามีอะไรผิดปกตินะครับนอกจากกูลิ้นพัน แล้วก็ตรงนี้รูปเริ่มอะไรก็เหมือนเดิมปะวะ เหมือนเดิม โอเคอันนี้น่าจะเหมือนเดิมนะ ไปต่อ โอเคหนึ่งอ่ะมา ไปเรื่อยๆเลยท่านผู้ชม มาบเขาให้ ดูก่อนสังเกตตะลุงก่อน ลุงแกก็เดินมาแบบปกตินะผมว่าไม่น่ามีอะไรมั้ง อืม อย่างอื่นก็ ก็ปกตินะ no smoking เนี่ยเหมือนเดิมนะ ตะลุงเป็นไงถือโทรศัพท์มาไม่ยงไม่ยิ้มไม่อะไรทั้งนั้น โอเค ตรงนี้มีฟันแล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้เป็นไอ้นี่เปล่าวะ เออเขาเรียกว่าอะไรบ้านพักคนชราเออ แล้วก็หมานะครับอันนี้ก็ปาร์ตี้ทุกอย่างนะครับอันนี้ลูกลูกกระตานะครับแล้วก็คอนเสิร์ตนะครับอันนี้ก็ลูกกระตาเหมือนกัน ประตูประตูทุกอย่างเหมือนเดิม ลูกศรลูกศรไม่มีเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้มี no smoking เหมือนเดิมนะครับไฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดวงเหมือนเดิม โอเคไปต่อครับน่าจะปกติ สองโอเคมา เฮ้ยไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าอย่าชะล่าใจนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะพลาดได้ ทุกอย่างปกติไหมไฟเหมือนเดิม ช่องเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม no smoking เหมือนเดิมช่องลมตรงนี้เหมือนเดิมประตูเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมตะลุงว่าไงตะลุงเหมือนเดิมไหม ลุงแกก็ดูปกติดีนะฮะ โอเคถือเหมือนเดิมของที่อยู่ในมือ ไอ้ป้ายตรงนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน Exit แปด มี กล้องนะครับมีช่อง ช่องหนึ่งช่องสองช่องสามเหมือนเดิม ประตูประตูเหมือนเดิมไอ้ตู้นี่ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง ไปต่อเด ไปไหม คือผมกลัวว่าแบบว่ามันจะมีแบบไฟกระพริบอะไรเงี้ยก็นับด้วยนะครับเพราะว่าไฟกระพริบเนี่ยคือเราไม่ค่อยได้สังเกตไงบางทีแบบเราก้มหน้าไปเงี้ยเราก็มองไม่เห็นแล้วนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีนะ โอเค ไม่อ้าวเฮ้ย เอ้ามันผิดปกติตรงไหนวะเฮ้ย เฮ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่ามันไม่ใช่แล้วท่านผู้ชม กูว่าไม่ใช่แล้วมันมันแปลกแล้วมันแปลกมากเลยหรือเราต้องดูป้ายด้วยวะ เออแปดทับแปด โอเพนอ่ะจำไว้กูดูป้ายด้วยก็ได้อ่ะเผื่อป้ายแม่งผิดอะไรอย่างงี้นะครับ เปิดสิบถึงสิบแปดโอเคตะลุงแกเหมือนเดิมดูตะลุงก่อนเดี๋ยวตะลุงเดินหนีไปหาไม่เจออีก โอเค ตะลุงไปละปกติดีนะครับ หรือว่าเราต้องไปดูเปล่าว่าลุงแกเล่นโทรศัพท์เปล่าวะ เฮ้ยอาจจะใช่นะเดี๋ยวดูดิอ่ะระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อนเราหาก่อน แป๊บนะตรงนี้มีหมานะครับ อืมรูปทุกอย่างเหมือนเดิมอ่ะเราจำไว้เราจำไว้ อ่ะทุกอย่างเหมือนเดิม อ่ะ โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูลุงแกที่ลุงแกเล่นโทรศัพท์ป่ะ ฮะ ลุงแกเล่นโทรศัพท์ป่ะ เล่นเนี่ยโอเคไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องดูลุงแกเปล่านะครับแต่เราดูไว้ก่อนนะครับเผื่อไว้นะนับไฟด้วยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้ก็ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด กล้องกันหนึ่งสองสามช่องกันหนึ่งสองสามทุกอย่างเหมือนเดิมประตูกันหนึ่งสองสามไอช่องลมตรงข้างบนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสองอัน อันนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม แล้วมันพลาดได้ยังไงเมื่อกี้เนี่ย no smoking โอเค เอ้า เฮ้ย อะไร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันเกิดอะไรกันขึ้นท่านผู้ชม ทำไมอยู่ๆเราก็รู้สึกเหมือนมีอะไรผิดปกติเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไอ้ลุงนี่มันตัวใหญ่จังวะ เฮ้ยท่านผู้ชมรู้สึกไหมไอ้ลุงแม่งตัวใหญ่ มันตัวใหญ่ขึ้น มันตัวสูงกว่าประตูอีก เฮ้ยลุงลุงดื่มนมเยอะเนี่ยเฮ้ยลุงครับคุณดื่มนมยี่ห้ออะไรครับทำไมคุณสูงขนาดนี้หรือว่าคุณไปกินอาหารเสริมอะไรมาทำไมมันสูงขนาดนี้หรือว่าคุณดึงข้อบ่อยหรือว่าคุณออกกำลังกายยังไงช่วยบอกได้ไหมครับเคล็ดลับความสูงนี่มันอะไร เฮ้ย ขอสัมภาษณ์หน่อยครับเฮ้ยทำไมคุณสูงจังเนี่ย เออคุณได้เล่นบาสหรือเปล่าครับคุณเป็นนักกีฬาหรือเปล่าคุณเป็นอะไร ช่างแม่งกูไปต่อละ โอเคตอนนี้เราโผล่ที่เลขหนึ่งเหมือนเดิมนะครับตะลุงแกก็เหมือนเดิมละ อ่ะเอาใหม่ กูแม่งเมื่อไหร่จะจบวะเนี่ย ไอตอนเล่นครั้งแรกเนี่ยเหมือนง่ายนะครับแต่พอมาเล่นครั้งที่สองทำไมมันดูยากกว่าเดิมวะ ลุงแกก็เหมือนเดิมถือโทรศัพท์ โอเคช่องเชิงอะไรก็เหมือนเดิม ป้ายก็เหมือนเดิม เราต้องจำไหมว่ารายละเอียดในป้ายนะท่านผู้ชม ผมว่าไม่น่านะไม่น่าจะเกี่ยวนะ มันจะละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ถ้าละเอียดขนาดนั้นกูจะจำหวัดไหวไหมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย เอาใหม่ เราต้องเราต้องแม่นเราต้องแม่น เราต้องแม่นนะครับตรงนี้เหมือนเดิม โอเคเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง ไฟหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหมือนเดิมนะ เอาไปต่อ สองโอเค อ่ะ ดูซิว่า จะมีอะไรผิดปกติไหม ไฟหนึ่งสองสามสี่ห้า ไอ้นี่เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง no smoking ช่องก็เหมือนเดิม ป้ายก็เหมือนเดิมลุงแกก็เหมือนเดิม ไอ้นี่ก็เหมือนเดิมประตงประตู ป้ายเป้ยหาอะไรเหมือนเดิมหมดนะครับ อืมลูกตามีสีตรงนี้คอนเสิร์ต ก็เหมือนเดิมนะ ทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรปกตินะครับไฟก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดวงเหมือนเดิมนะครับกล้องวงจร เออก็เหมือนเดิมนี่หว่าแล้วเราพลาดอะไรตรงไหนวะ อย่าบอกนะศูนย์นะโอ้สามกู กูลุ้นละกูเตรียมกูเตรียมละกูเตรียมเด้งเลยเมื่อกี้นี้ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ Made in Black ปะเนี่ย ผมว่าเราอย่าไปยุ่งกับมันเลยผมกลัวเข้าไปแตะมันแล้วเราอาจจะแบบว่ามีอันตรายนะครับ เหมือนมันแบบเหมือนเหมือนมันแบบกันพื้นที่ไว้ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปนิดหน่อยเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะโชกสแลมเราได้นะครับเพราะฉะนั้นย้อนกลับดีกว่า อ่าเลขสี่แล้วไป ต่อครับต่อครับ มีอะไรไหม ลุงแกเดินปกตินะ เฮ้ยแต่เดี๋ยว ทำไมรู้สึกลุงแกเดินช้าๆแปลกๆท่านผู้ชมรู้สึกไหม ปกติป่านนี้ลุงแกจะต้องมาถึงเราแล้วนะแต่ผมรู้สึกลุงแกช้านะ ช้าไหมวะ เฮ้ย เอาละสิเอาแล้วเอาละเอาละท่านผู้ชม เอาละกูเอาละ ยังไงดีวะ เดี๋ยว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  ผมรู้สึกว่าแกช้านะแต่ ใช่เปล่าวะเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอายังไงเอายังไงเอายังไง ชิบหายแล้ว เดี๋ยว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  ท่านผู้ชม ช่วยด้วย ช่วยด้วย โถแม่งเอ้ยกูไม่น่ามาอัดคลิปเล่นเลยผมว่าเกมอย่างนี้น่าจะไลฟ์สดแล้วให้ท่านผู้ชมช่วยว่ะ ชิบหายแล้ว เอ้ยแต่ผมรู้สึกเขาช้านะ ผมสังเกตลุงแกมาบ่อยอะ ชิบหายแล้วอ่ะลองดูลองเสี่ยงดูเอ้าเฮ้ยเอาเฮ้ยใช่ว่ะ เฮ้ยใช่ว่ะ โอ้โห ปะโถเอ้ยลุง แม่ที่หลังจะเดินช้าๆให้มันช้ากว่านี้ ลุงเดินย่อได้ก็ได้หรือไม่ก็คานเลยหมอบอะหมอบแล้วก็คานมาเลยเออนะที่หลังอะเข้าใจป่ะลุง เออนะครับไปเขาไม่คุยกับเราเลยแม่งเอ้ย ไปต่อครับ มับเขาให้ ยังไง อ่ะเนี่ยความเร็วปกติแล้ว โอเคปกติปะวะท่านผู้ชม เฮ้ยแม่งเดินช้าเหมือนเดิมเลยว่ะ ผมว่าแม่งไม่เกี่ยวกับเดินช้าแล้วผมว่า ผมว่ามันต้องเป็นอย่างอื่นอะไอ้มักกี้เนี่ยเนี่ยมันเดินปกติแล้วเนี่ย ใช่ปะ เอาเฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะท่านผู้ชม ทำไมมันถึง มันถึงได้ยากอย่างนี้วะคือด้วยความที่มันไม่มีอะไรที่มันแบบว่าดูผิดปกติแบบชัดเจนมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองยังไงก็ไม่รู้ว่ะ อ่าผมขอสันนิษฐานว่าห้องนี้เนี่ย น่าจะปกตินะครับน่าจะนะ เฮ้ยหกว่ะ เฮ้ย มาเว้ยมาเว้ย ใกล้แล้ว ใกล้ถึงความจริงแล้ว เฮ้ยตาลุง speed อันนี้ไม่ใช่ยาย speed แต่เป็นลุง speed ลุง speed ครับ กูไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวแม่งวิ่งมาหากูกูไปก่อน โอเค เลขเจ็ดแล้วครับเฮ้ยใกล้แล้วใกล้ถึงความจริงแล้ว ลุงแกเป็นไงบ้างเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยลุงลุงกูตกใจไอ้ห่าเฮ้ยกูนึกว่าแม่งจะมาล่อกูซะแล้วโอ้ยชิบหายขนลุกเลย ไอ้ห่า ตรงนี้อ่ะ อันนี้เจ็ดนะ เรามาไกลแล้วเหรอห้ามพลาดเด็ดขาด โอเค ดูไว้ดีๆท่านผู้ชม no smoking ไฟปึ๊บปับหนึ่งสองสามสี่ห้า เออลุงแกปกตินะลุงลุงไม่ speed แล้วนะ โอเค เอ่อช่องลมประตงประตู ป้าย เออเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมหมา คนโอเค เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็ security camera โอเคไม่มีเสียงอะไรผิดปกติไม่มีอะไรที่มันดูแบบว่าแปลกตา หรือแปลกหูนะครับ กล้องเกิ้งอะไรก็อยู่จุดเดิมหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันมีเท่าเดิมอ่ะ ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะโอเค เดี๋ยวนะ no smoking โอเคถูกต้องถูกต้อง เช็คดูอีกทีดิ ไม่มีอะไรนะ โอเคนะผมจะไปแล้วนะนี่จะเลขแปดแล้วนะอย่าพลาดนะมึงโอ้ยแปดแล้ว ในที่สุด กูก็จะได้ออกจากที่นี่สักที มา ที่นี่ ยังไง ทุกอย่างดูสิไฟเฟยนับเหมือนเดิมท่านผู้ชม เราอย่าพลาดนะ เหมือนตาลุงแกจะดูปกตินะครับไม่น่ามีอะไรมั้งกับตาลุงเนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเช็คอย่างอื่นก่อนแล้วกัน no smoking นะครับลุงแกก็เดินมาปกติไม่มีอะไรผิดปกติใดๆไอ้ตรงนี้ก็ปกติปกติ ปกติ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 เตะเตะ โอเค ช่องลงช่องลมประตงประตู เหมือนเดิม ตรงนี้ก็เหมือนเดิม ไฟ เอ่อช่อง เดี๋ยวนะไฟหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหมือนเดิม no smoking เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง งั้นก็ น่าจะผ่านแล้วในที่สุดเราก็มาถึงทางออกสักทีครับ Exit แปด อ่าในที่สุดเราก็ออกมาจากอุโมงค์ได้แล้วนะฮะ มา ขึ้นไปรับแสงอาทิตย์กันดีกว่าท่านผู้ชม เรียบร้อยครับจบเกม โอ้ย เหนื่อยเลยกู คือไม่ได้เหนื่อยแล้วหรอกกล้องมันสั่นไปมาล่อก็ปวดตาเลยนะฮะ เอาจริงก็เป็น motion sickness ด้วยนะครับผมเนี่ย ดีนะไม่มึนหัวจนอ้วกแตกนะครับ ก็ยังถือว่าดี โอเคก็เกมนี้ จบแล้วนะครับเป็นเกมอินดี้สั้นๆนะครับไม่ยาวมากแต่ดูเหมือนว่าเราก็จะพลาดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนว่า กูพูดมั่วแล้วตอนนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะสนุกไหมนะครับคลิปนี้แต่ก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรหรือเกมอะไรก็ตามถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปด้วยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เขามีบอกว่า เขาบอกว่าเรายังเหลือสิ่งผิดปกติอีก ยี่สิบหก อย่างนะครับ ที่เรายังไม่เจอนะ ไอ้ที่เราเล่นเมื่อกี้เนี่ย อืม ก็เหมือนว่าจะมีเยอะนะครับ เราสามารถเล่นต่อได้เลยนะครับตรงนี้ เพราะว่าเราชนะไปแล้ว เราจบไปแล้วนะครับ ซึ่งผมก็เคยเล่นจบไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกเลยตอนนั้นคลิปว่าผมเคยเล่นไปแล้ว อ่ะ แต่ว่าครั้งแรกมันฟุกนะครับ ครั้งที่สองเนี่ยยากกว่าเดิมนะครับ ก็ตามที่ผู้ชมเห็นไปในคลิปนี้นี่แหละนะครับ โอเคไป จบคลิปไว้ในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ปิดคงปิดคลิปก็ไม่ต้องปิดอะไรแล้วเพราะพูดไปหมดแล้วนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ